สวัสดีครับผมมื้อนี้ สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ มื้อแลงสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนามื้อวันศุกร์ก็ออก ศูนย์ศูนย์หนึ่งเลขล่างก็ออก เจ็ดศูนย์ อ่ะมาเบิ่งไปนำกันพี่น้องบ่ต้องเว้าหลาย ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ ตรงกันกับรัฐบาลไทย รับสองต่อสองเบิ่นเลยมื้อแลงนี่ คันมันถือกเนาะพี่น้อง
เพชรล้างหน้าแปรงฟันไปเพชร หาเพชร ล้างยังคือเก่าอยู่เพชร
ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ บน วิ่ง บนวิ่ง เจ็ด บนวิ่ง เจ็ดกับแปด บนวิ่งเจ็ดกับแปด จับคู่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เพิ่นจะมีเลขสามตัวสามคู่พี่น้อง ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ห้า เจ็ด สามอันนี้คือเลขสามตัว ส่วนตัวเน้น เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสองอันนี้เน้นบนนะพี่น้องนะ เลขสามตัว เดี๋ยวแอดกี่อ่านทวนอีกรอบ ก็มาเบิ่งล่างกันไปก่อน ล่างวิ่งรูด ศูนย์ หนึ่ง ล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง ส่วนจับผู้ล่าง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ส่วนตัวเน้น เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด อ่ะพี่น้องชัดเจนบ่ แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ ลาบสนาเซียนกรุงเทพมื้อแลงสองทุ่มครึ่ง บนวิ่งเจ็ดกับแปดจับคู่ จับคู่บนก็มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสามเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม ส่วนตัวเน้นก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสอง ส่วนเลขสามตัว ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสองห้าเจ็ดสาม ล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง จับคู่กับศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้า ส่วนตัวเน้นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เอาพี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักกระจัดขัดกระพานมือแรงสองตุ่มเพิง ขอให้โชคโชคมันมันรวยๆเฮงๆสู้ผู้สู้คน ขอบบุญขอบคุณเสี่ยงเทพลายที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม